นายคารมพลพรกลาง
ศิษย์หลวงปู่สวงจากทั่วประเทศได้จัดพิธีบวงสรวงในโอกาสเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย มีการจัดพิธีบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ มีอาหารคาวหวานผลไม้ร่วมประกอบพิธี มีคณะสงฆ์จำนวน สองร้อยห้าสิบ รูปจากกรุงเทพ และศิษย์หลวงปู่สวง พากันนุ่งขาวห่มขาวมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก จากนั้นเป็นพิธีเปลี่ยนผ้าไตร เมื่อทำการเปลี่ยนผ้าไตรเสร็จแล้ว คณะศิษย์ได้ร่วมกันยกโลงแก้วขึ้นไปวางบนที่ตั้งโลงแก้ว โดยสองศิษย์เอกของหลวงปู่สวงได้นำคณะศิษย์สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เมื่อเสร็จพิธีแล้ว บรรดาชาวพุทธทุกคนที่มาร่วมพิธีได้ร่วมกันกราบขอพร และเดินพนมมือลอดใต้สรีระสังขารของหลวงปู่สวงกันอย่างคึกคัก เพื่อขอพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีใหม่ไทยปีนี้
ทางภาชนะอุปกรณ์นะครับ
โดยด้านข้างสถานที่จัดพิธีบวงสรวง
ใครเห็นช่วยบอกต่อส่งกลับมาไว้ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวง
มีผู้มาแก้บน นำเอาว่าวมารวมกันไว้
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
และได้มีบรรดาคอหวยที่มาร่วมพิธี ต่างพากันมาหาเลือกเอาว่าวไปจนหมดเกลี้ยง
ผลหมากรากไม้ใบสี
ในเวลาอันรวดเร็ว
ยกไปได้เลย
ซึ่งทุกคนมุ่งหวังสิ่งเดียวกันคือ ต้องการส่องดูเลขเด็ดที่อยู่บนตัวว่าว
เห็นเลขอะไรไหม
ไม่เห็น <laughs> เลย
ฮะ
ไม่เห็นเลขไม่อะไรนี่
หลวงปู่กลับไปนะครับเป็นว่าวจุฬามหามงคล
นางเผือกอายุ เจ็ดสิบปีหาว่าวได้หนึ่งตัวแล้วส่องหาเลขเด็ดบนตัวว่าว
นะครับหรือบูชา วัตถุมงคล
เห็นเลขชัดเจนคือ
นะครับทางที่ทางวัดปู่
เห็นอะไรไหม
โอ้เลขสอง
ปรารถนา นะครับให้นำกลับไปเป็น
อะไรนะ
เลขสอง
มงคลจะดีกว่า
เลขเลขสองอะไรนะ
นะครับปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคลมุตตมัง
เลขสองกับ หนึ่งหกไม่ใช่บ่
เลขสองกับอะไรนะ
บูชาบุคคลอันควรบูชา
นี่ นี่นี่นี่
เป็นมงคลอันประเสริฐคือหนึ่งในมงคลสามสิบ
หก สองหกไม่ใช่บ่นี่
สองหก
แปดประการแห่งองค์สมเด็จพระสัมมา
ใช่
เป็น
สัมพุทธเจ้า
สองหก
นะครับ
ซึ่งนางเผือกก็บอกว่าจะเอาไปบอกญาติต่อ หวังลุ้นรวยในงวดนี้
ในชี้ด้วยป่ะ
บุคคลอันควรบูชา
เลขอะไรครับเนี่ย
สองหก
กลับไปย่อมเป็นมงคลอันประเสริฐ
สองหก